ค่ะ วันนี้เนี่ยอิงก็มีเคล็ดลับผิวสวยขาวใสนะคะ ที่จะมาบอกเพื่อนๆ ต้องบอกก่อนเลยว่าอิงเป็นคนที่ชอบแบบหาอะไรที่แบบมาบำรุงตัวเองอะ่ะทำให้ผิวขาวผิวสวยอย่างเงี้ย เราไปเจอมาตัวหนึ่งที่แบบว่ามันจะเห็นผลภายใน 7 วัน อิงก็เลยไปหาซื้อมามันก็คือเจ้าตัวนี้บรันโรเซ่นะคะนี่นะคะก็มีสารสกัดมากมายนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะทานหมดไปประมาณ 1 เดือนแล้ว มีความรู้สึกว่าผิวของอิงเนี่ยรู้สึกขาวรู้สึกแบบจากใต้ตาคือเป็นคนที่ปาร์ตี้หนักมากนอนดึกแล้วทำให้เราโทรมอ่ะและคือไอตัวเนี้ยมันตอบโจทย์อิงมากๆช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยทำให้หน้าอิงเนียนขึ้น ผิวขาวผิวใสและที่สำคัญนะคะ เล็บผมก็คือเรียกได้ว่าบำรุงตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะคะ ยิ่งโดนแดดยิ่งออร่านะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โห คืออิงประทับใจมากนะคะ ใครที่อยากเห็นผลนะคะ ก็ทานวันละ2 softgel นะคะ แบบอิงในตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ช่วยให้ผิวขาวเนียนใสแล้วก็ออร่าแบบอิงค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวนี้อิงต้องขอทานยานะคะบำรุงความสวยก่อนที่จะออกไปทำงานนะคะ บ๊ายบายค่ะ